เอาขอน้ำคือน้ำปานะนี่พยันน่ะพยันน่ะเอาขึ้นบนเก้าอี้นั่นไม่ดีอย่าวางอย่างนี้ดิ อย่าเอาของแบบนี้มาวางแบบนี้ <laughs> อ่ะคุณโยมเตรียมเดี๋ยวให้อาจารย์ ฉันน้ำก่อน เตรียมถือปัจจัยไว้คนละ100พอละมีเวลาครึ่งชั่วโมงใช้ความไวนะไม่ต้องนั่งนะ เนี่ยโยมมาถึงปุ๊บรับจากอาจารย์เลยเดี๋ยว
มันจะสวนกันนะโยมไปทางโน้นน่ะ
เอา200เลยเหรอเดี๋ยวอาจารย์เอา100ยังก่อนโยมคนละ100ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะโยมคนนั้นทำไมได้2 เส้นก็ไม่รู้ว่าโยมใส่200ไง เดี๋ยวบอกว่าอาจารย์แจ้ลำไม่ตรง น้ำแล้วเครื่องเดิม พรุ่งนี้ที่ไหนครับเนี่ย โอ้โหพรุ่งนี้ไปในกรุงเทพ นั่นละกว่าจะกลับจากนี่ เตรียมนะตรงนี้ต้องเปิดทาง เปิดทางเลยเปิดทางเลยไม่งั้นโยนเขาเหยียบโยมนะ
ตรงนี้จะต้องเดินออกโฟออกเนาะขออนุญาตนิดนึง
น้ำมาถวายพระอาจารย์ก่อนเล็ก อันนี้ตั้งแต่ปลุกเสกครั้งใหญ่ก็เมื่อตอนลูกนิมิตครับเนี่ย
มาเดี๋ยวถวาย
ถวายเข้าไปถวาย
นะครับขออนุญาตถวายปานะพระอาจารย์หน่อย
ขอผู้ช่วยใครเข้าไปตรงนี้สักท่านหนึ่งมานั่งตรงเนี้ย เข้าไป กับกระบองเอาออกมาไว้ข้างนอก ลั่นกับกระบองดันเลย พร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์
ฉันปานะเอาดื่ม
หมดนี่แหละครับเดี๋ยวก็ทำบุญมาคนละ100ทุกคนจะมือเปล่าแต่ตังค์เขาตะพ้องหมดเลย อาจารย์ บารมีหลวงปู่ครับอ้าวมาโยมอ้าวเจ้าหน้าที่จัดเลยจัดเลยจัดเลยอย่าลืมปัจจัยใส่นะเห็นนะ เอาตะพ้องมีหลายตา
ยอมรับเสร็จแล้วยอมขึ้นมายอมเดินมาทางนี้
โยมเดินวนมาในนะเดินออกมาเดินออกมาทางนี้
มาทางนี้มาทางนี้
มีเวลาครึ่งชั่วโมงคุณโยมภาวนาไว้ในใจเวสสะพุสะเวสสะพุสะ หรือจะภาวนาคำว่า นะสิวังธรรมามะอะอุ นะ ท่องได้ไหม เอาเฉพาะตรงนี้ก่อน ลองว่าตามนะ นะสิวัง พระมา มะอะอุ นะสิวัง พระมา มะอะอุ นะสิวัง พระมา มะอะอุ ภาวนาไว้หรือจะเวสะพุสะเวสะพุสะก็ได้แต่นะสิวังพระมามะอุนี่ แน่นอน เดี๋ยว ทางกองบุญข้างๆเดี๋ยวสักครู่นะโยมเข้ามาก่อนโยมเข้ามาก่อน
ออกเลยนะครับ ออกเลยนะครับ เดินเลยนะครับ ไม่ต้องเบียดนะครับไม่ต้องเบียดนะครับไม่ต้องเบียดเข้ามาพอออกเลยนะครับพอออกเลย ออกเลยครับออกเลย
เร็วมันจะได้ไม่ติดขัดจราจร
ออกเลยครับออกเลยได้แล้วแบมือแล้วออกเลย
แบมือออกเลยไหลออกไปออกไปข้างหลังก็รอ
คอยส่งหน่อยส่งหน่อยแล้ว
ถ้าว่าส่งปัจจัยไม่ถึงนะครับก็ยื่นให้ทาง
ยื่นให้เจ้าหน้าที่ก็ได้
เราก็แบมือแล้วนะครับ
อยากคุณโยมเดินหน้ามาเดินหน้ามานะเดินหน้ามาไม่นั่งนะไม่นั่งนะเราใช้ใจเราใช้ใจใช้จิตเรา
ยืนได้ไม่เป็นไรยืนได้
เรายืนเลยครับไม่ต้องนั่งมันจะ
ก็นั่งเสียเวลา
ยืนเลยนะครับยืนเลย
เดินเลยจ้ะเดินออกเลยจ้ะมาทางนี้ก็ได้จะมาป้อมนี้ก็ได้
จะมดหรอเด่นเลยเนี่ย
ครับ ถ้าปัจจัยเราใส่ไปถึงให้เจ้าหน้าที่นะครับไม่ต้องดันนะครับเจ้าหน้าที่รอรับนะครับ เริ่มจะลงตัวแล้ว ครับ
เดิม
สำหรับคณะสัตยาสาธุชนญาติโยมที่ไปบูชา นะที่บูชา นะข้าขันพานครูเจริญพรคุณโยมเดี๋ยวรอสักครู่ นะสำหรับขันพานครูให้คุณโยมรอสักครู่เพราะบนนี้แออัดนะ แล้วส่วนเต็งลัง เนี่ยเต็งลังทั้งหมดเนี่ย ลงชื่อจองไว้ นะเต็งลังทั้งหมดนี่ลงชื่อจองไว้ นะญาติโยมท่านใดแต่อาตมาแนะนำนะท่านมีเต็งลังไปเนี่ยให้ไปแขวนตรงชายมุมชายคาบ้านนะ หรือก็หน้าประตูบ้านก็ได้ นะแนะนำ
แบมือออกเลยนะครับพี่แบมือออกเลยแบมือออกเลยแบมือออกครับแบมือออกเรายื่นมือไปเลยครับเพราะว่าเราใช้ใจนะครับ เราใช้
ยืนรอโยมก็ตังหยอดฟัง ให้พรได้ น่ะหยอดเข้าไปจะได้ไม่ต้องหยุดให้พรตลอดเลย นะนู่นเลยจองเต็งหลังจองในเต็นท์กองเลยการตรงจุดแลกเงิน
ไม่ดันนะครับไม่ต้องดัน ได้ แบมือออกเลยนะครับ เหมือนเราอุ้มน้ำกินนะครับ ไม่ดันนะครับไม่ดันนะครับไม่ดันนะครับ มันจะโค้งเข้ามาแล้วเดี๋ยว ตรงนี้ตัดเข้าไป ไม่ดันนะครับแถวนี้ไม่ดันเข้ามาครับไม่ดันเข้ามา นี่ลงตัวแล้ว
เทวาอนุโมทันตุขอเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลายจงเป็นสักขีพยานให้
ออกเลยครับ ออกเลยครับออกเลย
ตังอนัปปกันตี
ไม่ต้องนั่งนะครับ
สงฆ์ที่ท่านได้ชำระ
เรารอรับวัตถุมงคลเลยนะครับ
และค่าน้ำค่าไฟในครั้งนี้ เจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลายจงอโหสิกรรมพุทโธอโหสิธัมโมอโหสิ ครองให้ ตัวแคล้วคลาด
ถ้าคุณโยมท่านใดมีความปรารถนานะ ที่ทำบุญนะที่ท่านพระอาจารย์แจ้กำลังแจกอยู่นั่นนะ ถ้าคุณโยมปรารถนาผ้ายันก็บอกกับท่านนะ โอ้นี่แจกคนละพันเลยนี่เนาะ โอ้ใส่เป๋าตังได้โยมใส่เป๋าตัง นะได้รับคนละพันละพันสายสร้อยท้าวเวสสุวรรณถ้าจะรับผ้ายันก็มีอยู่ตรงที่อาจารย์นั่นแหละ นะตรงที่พระอาจารย์นั่งอยู่มีผ้ายันแจกด้วยเนี่ยนะตามเสียงประชาสัมพันธ์เห็นไหมรับแจกรับกับมือ นะ ทางเพจสองคอนแชนแนล นะประชาสัมพันธ์ไว้ว่ารับกับมือจริงๆนะรับกับมือของอาจารย์แจ้
แบมือเลยลูก
นะพระอาจารย์ตะวันอิทธิเตโชจากวัดน้อมประชาสรรค์ รับประกันคุณโยมแน่นนะ นี่สาธุสาธุ นะบุญศรัทธาอนุโมทนา
ไม่ต้องแทรกนะครับไม่ต้องดันนะครับต่อแถวมานะครับเพราะว่าพระอาจารย์ร้อนด้วยนะครับถ้าดันมามุมกันน่ะข้างในมันร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเป็นแถวนะครับ แบมือเลยครับแบมือเลย แบมือเลยนะครับแบมือเลย คุณพี่ออกเลยนะไม่ต้องนั่งนะครับไม่ต้องนั่ง
ไม่ต้องนั่งนะ ไม่ต้องนั่งนะก็นั่งลุกยากนะ ข้างหลังเหยียบ เดินเลยจ้าเดิน นั่นแหละนั่นแหละ รอบนี้ยังแจกใส่สร้อยอยู่นะ ถ้าต้องการพยันก็บอกอนุไปเลยเนาะโอ้นี่เลิกงานแล้วมาเลยนะพรุ่งนี้บอกเพื่อนๆให้มาเยอะๆนะพรุ่งนี้แจกอีก แล้วพรุ่งนี้แจกอีกไม่อั้น
นั่งแบมือเลยไม่ต้องนั่ง
ของอะไรดัง
แบมือนะครับ แบมือเลยครับออกเลย
อ๋อวันนี้เขามีมวยเนี่ย ใช่ไหมล่ะ ถึงว่าที่รอกันไม่ได้เพราะไปต่อรองกันไว้แล้วสิ
ไม่ต้องนั่งครับ
ไม่ต้องนั่งโยมไม่ต้องนั่งลุกผ่านเลยข้างหลังติดข้างหลังติดโอ้อาจารย์ไม่ได้ นะแม่เดี๋ยวอาจารย์ท่านนั้นร้อนตรงนี้ร้อน มีขยับพัดลมมาสักตัวไหมให้พัดลมตรงโน้นอ่ะ
ไม่ดันนะครับ
ดูพัดลมมาข้างหลังอย่าดัน
ข้างหน้าจะล้นแล้วครับข้างหลังไม่ดัน
ให้ยอมค่อยๆจับให้ดีจับให้ดีโอ้โห
อย่างนี้ไม่ได้นะครับพระอาจารย์ร้อนนะครับ
ร้อนร้อนดูพัดลมให้หน่อยแล้วพัดลมให้หน่อยแล้ว ยกพัดลมมา
จะหยุดพักก่อนนะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าดันมา
ไม่ต้องดันนะ
ถ้าว่าดันมานะผมจะหยุดพักเลยนะครับ
แบมือเตรียมเลย นะก่อนจะแบมืออย่าลืมโยนปัจจัยใส่ตะข้องก่อนนะ โอ้เป็นห่วงจังเลยเนี่ย กลัวได้ไปฟรีๆดีของคนอื่นเขาใช้แล้วเขามีฤทธิ์ นั่นๆๆเปิดพัดลมหน่อยนั่นเชียว นะ จะเป็นลมแล้วเปิดพัดลมหน่อย
ไม่รับฟรีนะครับถ้ารับฟรีท่านก็เป็นหนี้
อย่าไปฟรีนะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
ฮะ พยานหยิบพยานให้หน่อยนะ
นี่เลยจากคุณแม่จ๋า
ข้างหลังข้างหลัง ยอมแจกพยานให้ถือหนึ่งไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
ถึงไหม ไปไหนไปหลังเลย
จะเดินผ่านเดินแบมือแล้วก็เดินผ่านเลยนะไม่ต้องนั่ง อันนี้
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะแม่เนาะคุณแม่เอาก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายเนาะ
ไป
ไปเลยครับออกเลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วหยิบเลย
ไม่ดันครับไม่ดัน ปัจจัยนะครับปัจจัยนะครับ
ปัจจัยใส่ตะข้องด้วยนะ
คนหลังนี่ครับจะกลับแล้วครับพี่ บอกแล้วว่าไม่ดันนะครับถ้าดันผมหยุดไปนะครับ
ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนครับ
เดินเลยพี่เดินเลยครับเดินเลยไม่กลับ
เดินไม่หวนไม่หวนกลับ
ได้ไปแล้วไม่หวนกลับนะครับเดินเลย
เดินเลยครับเดินไปเลยครับพี่
เดินไปเลยครับเดินไปเลย
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้อย่าให้เอื้อม ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งยืนรับยืนรับไม่ต้องนั่ง 20:36 นาทีอย่าลืมปัจจัยใส่ตะข้องด้วยนะให้เจ้าหน้าที่ส่งปัจจัยให้เจ้าที่ด้วย
นู่นไปนู่นเลยมันติด
เดินไปข้างนอกเดินไปข้างนอก
สร้อยไปแจกข้างนอกเลยข้างในติดข้างในติด
ข้างในแจกอยู่
ถ้าแจกไปแจกข้างนอกเลยครับ
ด้านนอกเลย
เอาละจะสุดแล้ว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 เดี๋ยวปิดแล้วอาจารย์แย่อาจารย์แย่แล้ว ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวตรงนี้จะปิดตรงนี้ก่อนปิดก่อนจ้าเพราะอาจารย์จะต้องเดินทางกลับ นะคนสุดท้ายที่อุ้มเด็กสีชมพูนี่คือคนสุดท้าย
ด้านนอกก็มีนะพี่
และปิดเลย
ข้างหน้าก็มีข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลยครับข้างหน้าข้างหน้า
ปัจจัยใส่กระเพาะปัจจัยใส่กระเพาะ
เดินไปข้างหน้าเลยครับ เดินไปข้างหน้าเลยครับเดินไปข้างหน้า เดินเดินเดินเขาแจกอยู่
พระอาจารย์ไม่ไหวแล้วปัจจัยใส่ตะข้องแล้วจ้าปัจจัยใส่ตะข้องเอาแค่เด็กที่อุ้มเด็กสีชมพูนะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวให้อาจารย์เขาเป่าหัวให้พิเศษคนสุดท้ายนี่ ใส่ชุดสีชมพูด้วยเป็นลูกหลานปู่เวศอันนี้คุณแม่ใช่ไหมเดินหน้า นี่สุดท้ายแล้วอาจารย์นี่สุดท้ายครอบครัวเนี้ยเป่าให้คนนี้หน่อยเนี่ยคนสุดท้าย
เดินไปนั่นน่ะ
เอาละสาธุเอาเจ้าหน้าที่รับจากอาจารย์เร็ว เอาละ โยมพ่ออำนาจโยมแม่ทองเจือมารับ มีเผื่ออาจารย์เขามีอะไรพิเศษมา
สร้อยไปข้างหน้าเลย
สร้อยไปรับข้างหน้าสร้อยไปรับข้างหน้าอันนี้พระอาจารย์เขาจะคุยกับเจ้าภาพแล้ว นะโยมพ่ออำนาจมาทางนี้ข้างหน้านี่เลยโยมแม่ ทองเจือทองไปรูน
ไม่ขอซ้ำนะครับไม่ขอ
พอแล้วนะพอแล้วอ่ะตรงไหนเอ่ย นี่โยมพ่ออำนาจนี่อาจารย์จะกลับแล้วอ่ะ แก อ๋อโยมพ่อไปเปิดเพลงไม่เป็นไรเดี๋ยวโยมแม่
คุณพี่ต่อยเลยจ้ะอาจารย์มา
อันนี้เป็นโยมแม่ผู้หญิงที่สร้างโบสถ์